นี่ครับพี่น้องครับผม เสร็จแล้วครับ ลอบซิ่งใส่กบ นี่ครับง่า ก็สิบ่ งามคือจังซื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าสมานบ่มันก็บ่รู้ครับเดี๋ยวลองไปใส่เบิ่งหูกันครับ ตกอันละบ่ถึง10 บาทครับ เฮ็ดเองครับ สวัสดีครับผม มาครับอีสานง่ายๆพามาเฮ็ดลอบซิ่งครับ ลอบซิ่งใส่กบพี่น้องนี่ เฮ็ดเองครับบ่ต้องซื้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เฮ็ดสิแล้วแล้วครับ อุปกรณ์มีอยู่2อย่างครับ ที่ใส่คือมีเชือกฟางครับ กับ ตะข่ายพลาสติกสีดำนี่ครับซื้อมา ขายเป็นเมตรละ20 บาทเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายอันอยู่ครับแต่เฮ็ด บ่มีลวดมีหยังหรอกครับใส่2อย่างนี่ครับแค่นี้ครับ ลดต้นทุนไปได้อยู่ครับก็ขายอันหนึงก็แพงอยู่ครับ30 40เรียบร้อยแล้วครับ เหลือ มาเฮ็ดง่ามันพี่น้อง ง่าก็เอาตัวนี้แทกเลยพี่น้อง ครับแล้วก็วัด ระยะเนาะครับเนาะก็ตัด ให้มันได้ระยะ วงกลมของมันครับ ความยาวเขาก็เผื่อไว้ครับ ตัวนี้ไว้เป็นยัดเข้าไปทางในมันเนาะครับเนาะทางในมัน นี่แหละเราก็มาตัดทีหลังครับ พี่น้อง แล้วก็จะตัด มันเป็นวงกลมนะครับอ้อมมันครับ ตัดขอบนี้ออก ง่ายพอที่ก็จะตัด ง่ายมาประมาณนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ จะตัดในเบื้องพี่น้อง นี่ครับง่า ในลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ตัดบ่ค่อยงามปานใดหรอกครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ป้านยังสิสอดไปข้างในเนาะพี่น้องนี่ สอดไปข้างในสิ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ก็ ใส่เสือกฟางรัด เลยครับ รัดมาครึ่งนึง ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน ครับนี่แหละครับ ง่าอยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ คือว่าเสร็จแล้วครับ เป็นง่ายๆครับ ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดลอบกบซิ่งครับ ซิ่งกับซิ่งโพดครับเฮ็ดเองครับ บ่งามปานใด เดี๋ยว ไปเบิ่งคลิปที่ว่าไปใส่เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิถือว่าครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม